ครับ สวัสดีครับผม ครับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาสอนนะครับ วิธีการทำ QR code หรือสร้าง QR code นะครับ ในโปรแกรม Excel นะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมคนไหนกำลังหาวิธีการสร้าง QR code อยู่นะครับ หนึ่งในโปรแกรม Excel ก็ช่วยได้นะครับผม โอเค ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมมา Insert ครับผม เปิดเข้ามาที่โปรแกรม Excel นะครับ แล้วก็มาที่ My Add In ตรงนี้ครับ อ่า เดี๋ยวผมบอกก่อนนะครับ ตอนก่อนจะทำวิธีนี้นะครับ ต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ ย้ำนะครับ ต้องมีอินเทอร์เน็ต โอเคนะครับ โอเค หลังจากเข้ามาที่ Office and In นะครับ ก็มาที่ Office Store นะครับ ให้เรามาพิมพ์ครับ พิมพ์คำว่า QR code นะครับผม อ่า ตามนี้นะครับ กดค้นหาเลยครับ เราจะเจอ คิว อาร์ สี่ Office นะครับ หรือ คิว อาร์ โฟร์ Office ให้เรากด Add เลยครับ กด Continue อ่า มาดูตรงขวามือครับ ตรงขวามือตรงนี้นะครับ เขาจะขึ้นมาให้เห็นไหมครับ ถ้าเลิกใช้แล้วนะครับ กดกากบาทตรงนี้ครับ ออก วิธีการเปิดใช้งานนะครับ ก็มาที่ My Add-in นะครับ ตอนนี้นะครับ เขาจะอยู่ตรงนี้แล้ว เขาจะไม่ได้อยู่ใน Store แล้วนะครับ ก็คือเรา add เข้ามาแล้วนะครับ เราเปิดใช้งานอีกรอบ ก็เข้าตรงนี้นะครับ นะครับ ดับเบิลคลิก นะครับ ก็จะเปิดเข้ามา อันนี้เขาเรียกว่า Plug-in นะครับ ในคือโปรแกรมที่เสริมนะครับ เข้ามาใน Excel อ่ะ วิธีการทำ QR code นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ในที่นี้เขาจะมีให้เลือกนะครับ หรือเขาพูดง่ายๆหมวดหมู่ เขาจะมี เอช ที ที พี นะครับ หรือ เอช ที ที พี เอส อันนี้คือลิงก์นะครับ คือลิงก์เว็บไซต์ที่เรามีนะครับ ถ้าเรามีเว็บเนาะ อันนี้จะเป็นเมลเมลนะครับ อันนี้โทรศัพท์นะครับ เอส เอ็ม เอส จี อี โอ นะครับ Custom Custom หมายถึงว่าเรากำหนดเองหรือเราเป็นคนตั้งเองนะครับ เนี่ยครับ เราจะตั้งเป็นข้อความก็ได้หรือเป็นเซลล์อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ เราสามารถตั้งเองได้หมดนะครับ ในที่นี้ผมจะมาสร้างเป็น เอช ที ที พี เอส ก็คือเป็นเว็บไซต์ของ เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์นะครับ เนี่ยครับ แบบนี้นะ เดี๋ยวผมเอานี่ออกก่อนนะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยครับ อันนี้คือผมจะสร้าง QR code ใน อ่า ในเว็บไซต์ N Computer ไอ ที นะครับ ก็คือเว็บไซต์ของสอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นั่นเองนะครับ ผมใส่ตรงนี้ไปนะครับ กด Insert ครับ สังเกตนะครับ QR code ก็จะมาอยู่แบบนี้นะครับ เนี่ยครับ นี่คือ QR code นะครับ เมื่อกี้ผมกดไปสองรอบเนาะนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ QR code นะครับ ตรงนี้นะครับ เขามีให้เรากำหนดสีนะครับ เราสามารถเพิ่มไซส์ขนาดได้ด้วยนะครับ แต่มาตรฐานในการสร้าง QR code ก็คือสีนี้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ถ้าใครจะมาอยากเพิ่มสีก็สามารถเพิ่มได้นะครับ เราก็ลองเอาแอปพลิเคชันการสแกน QR code มาลองดูนะครับ ว่าใช้ได้ไหมนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็สามารถสร้าง QR code ในโปรแกรม Excel ได้แบบง่ายๆเลยนะครับผมก็ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ ผมว่าคงเกิดประโยชน์หลายๆด้านนะครับ ผมทางด้านการทำ Excel แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้อย่างอื่นได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุนะครับที่ผมมาแบ่งปันความรู้ทางด้าน ไอ ที นะครับ เพราะว่าบางทีผมมีหลายอย่างนะครับที่จะมาแบ่งปันนะครับ แต่ก็รอติดตามกันได้นะครับ ผมก็จะเกี่ยวกับการใช้ ไอ ที ตามชีวิตประจำวันของเราเนี่ยครับ คือทุกคลิปที่ผมสร้างขึ้นมาคือเพื่อให้เกิดประโยชน์แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ต่อยอดได้นะครับผมก็เห็นมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel ด้วยนะครับผม ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ